สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมาย แฮปปี้ ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะที่แม่ปูจะมา เล่าประสบการณ์นะคะ การควบแน่น ไม้นะคะหรือว่าการอบไม้นั่นเองนะคะวิธีง่ายๆก็คือแค่เอาถุงพลาสติกมาห่อกระถางไว้นะคะ จากผลการวิจัยเนาะบางท่านบอกว่าแค่หนึ่งอาทิตย์นะคะไม้ของเราจะแข็งแรงและมีหลอดใบขึ้นนะคะวันนี้แม่ปูขอนำเสนอ ต้นนี้คือชายชลนะคะทุกคน จากที่แม่ปูห่อชายชลแค่สี่วันเองนะคะทุกคนปรากฏว่าหลอดเล็กๆของชายชลออกนะคะเดี๋ยวแม่ปูเปิดให้ดูนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนชายชลของแม่ปูนะคะ แม่ปูอบไปแค่สี่วันเองนะคะปรากฏว่าหลอดใหม่ของชายชลนะคะ ออกมาแล้วค่ะทุกคน นี่ แล้วต้นเขาค่อนข้างแข็งแรงขึ้นนะคะ ใบเก่าที่แลดูไม่โตนะคะปรากฏว่ายาวขึ้นและแข็งแรงมากขึ้นนะคะส่วนสีก็ดีขึ้นนะคะสีกัดดีขึ้น เดี๋ยวยังไงนะคะเราจะมาติดตามต่อไปว่าต้นชายชลของเรา โตและแข็งแรง ขนาดไหนเดี๋ยวแม่ปูมาถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ ต้นนี้ก็คือต้นบุษราคัมนะคะการอบหรือการควบแน่นทำให้ต้นเขาแข็งแรงขึ้นอย่างมากเลยนะคะทุกคน สังเกตจากก้านนะคะจากตอนแรกก้านแบบเล็กๆบางๆตอนนี้คือก้านอวบอิ่มและก็ใหญ่ขึ้นนะคะ และต้นนี้ก็คือบับเบิ้ลนะคะแม่ปุ๊บ เอ่อหลังจากที่เรา แยกกระถางนะคะ ตอนแรกมีสองใบนะคะตอนนี้ก็มีใบที่สามขึ้นมานะคะ ตัวนี้อาทิตย์เดียวนะคะคือใบบานแล้วค่ะออกหลอดแล้วก็ใบ บานออกเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้แม่ปูจะไม่แกะเพราะว่าแม่ปูมัดเยอะนะคะมัดแบบดึงดึงถุงไม่ให้เขาล้มมานะคะทุกคน เนาะเห็นไหมคะการดูแลรักษาต้นไม้แบบง่ายๆบ้านๆนะคะเพื่อนๆสามารถเอาไปดัดแปลง ใช้ได้นะคะคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องสมหมาย แฮปปี้ ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ